แม่นอัน
ฮีต 12 คอง 14 เป็นแนวเลออาจารย์
แห่อุปคุต เว้าถึงแห่อุปคุตซะก่อน
อ๋อ
เพราะหลายคนเขามีเข้าจือ ประมาณหลังจากปี 2350 นี่ เจ้าอนุวงศ์นี่ส่งข้อยข้าทาสามาบูรณะซ่อมแปลงพระธาตุพนม
อ๋อ
และมาฉลองละปี 2356 มาฉลองนะ แล้วก็ประกาศเฮอกลุ่มต่างๆ บ้านโซ่ บ้านค้า บ้านภูไท บ้านญ้อ เกว มารวบรวมกัน มารวมกัน เขาเรียกว่าพิคภาค ที่เจ้าทำมาหากินเพิ่นได้ข้าวได้น้ำได้ปูได้ปลาได้เพิ่นก็เอามา
เอามาโฮมกัน
เอามาแห่โฮม
แห่อุปคุต
และก่อนที่ละเฮาอันพรรษา อันเฮาพระธาตุ งานพระธาตุพนม ต้องมาเชิญพระอุปคุตขึ้นมา พระอุปคุตนะ
อ๋อ
เพื่อปกป้องคุ้มครองภัยได้เฮาทั้งหมด ในการจัดการจัดงานก็ตาม เพราะนั้นนี่ เพิ่นจึงได้มีประเพณีการแห่อุปคุต โดยเฉพาะแนวเรณูกะ เดี๋ยวนี้น่ะ แต่ก่อนเนาะ คนภูไทมาแต่เมืองวังอ่างคำพุ้นใด๋ มาแล้วแหละ แต่ก่อนในระหว่างที่เพิ่นนั่นบูรณะซ่อมแปลงพระธาตุเนี่ย เพิ่นประกาศเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเมืองต่างๆ นี่ เอามาโฮมกันเพื่อที่เฮาเว้นอยู่ในโกงพระธาตุน่ะนะ
อ๋อ
ต่อมาแหละ
มาโฮมกัน
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นอัดตุแล้ว บางคนคันการสื่อสารมันมีค่อยใด มันยางมันเพิ่นเลยเด้ บางคนแหละฮู้จักว่า
วัดธาตุนี่
เพิ่นปิดแล้ว
ค่ะ
ทรัพย์สมบัติที่เอามาเนี่ยก็ฝังดินฝังดอนไว้ละ
เวลาตอนที่มาค่ะ
ไปฝังแน่เดียวกับอันพวกไอ้ภูไทมาแต่เมืองวังนั่นก็ มาฮอดทางได้ยินข่าวว่าเพิ่นน่ะนั้นเลยฝังเว้นอันนั้น อันฝังเฮียงก็เลยตั้งเป็นบ้านอยู่เป็นชุมชนอยู่หั่นน่ะ บ้านฝังเฮียง
อ๋อ ก็คือมา อันรถมีสะดวกก็เลยอันมามีฮอด
เพิ่นเอาของสองหน่วยมาแล้วมาเฮาพระธาตุ ปรากฏว่ามันเพิ่นปิดแล้ว แล้วก็เลยฝังไว้อยู่หั่น บัดนั้นก็เลยเป็นอันบ้านพังเฮียง
อ๋อ
เป็นตำรา แล้วคนนั้นก็เฮามา แล้วก็เอาข้าวเอาน้ำเอาผลือมา มาแห่แหนแผ่นกลางคือเฮาแห่นี่ละ
จ้ะ มาหาแห่อุปคุตก็เลยพากันมาเบิด
พากันมา
พากันมา
ภูไทก็เลยเป็นประเพณีวัฒนธรรม
ก็เลยต้องมาคู่ปีมาแห่
ทุกปี บัดนี้ไทเมืองวังมีมากกับไทเมืองวีแล้ว <laughs> ดูรับ
ไทเมืองวังกับไทเมืองเว่ก็ต้องมาแห่นำกัน
ต้องมาแห่ทุกปี เสียค่าหู มันเป็นแนวนี้เด้อ บัดนี้คำว่าแยก คำว่าค่าโอกาส
ค่ะ
ไทบ้านเฮานี่ฮ้องว่าค่า อันเพิ่นคอยพระธาตุ บาดนี้แหละ ซุมนี้นั่นแหละ แต่กี้นั่นแหละ เขาเจ้าเมืองเวียงจันทน์ เจ้าเมืองอัน ไอ้สาเกตนคร เจ้าเมืองหนองหานหลวง เจ้าเมืองเขียวนะ
ที่ว่าห้าพระองค์นั่นบ่
เออ อันสี่ห้าพระองค์กันนั่นต่างหาก แต่ว่าเจ้าเมืองจำปาสักนั่นมานี่ ส่งคอยค่าทาสามา หนึ่ง เอามาเว้นอันหมู่ 11 หมู่อันทางพุ้นล่ะ สองก็บ้านหัวบึง บ้านหนองหอยนี่ แล้วก็ส่งมาบ้านหัวดอน
อ๋อ
และก็ค่าคอยโอกาสรุ่นสุดท้ายนี่คือบ้านดอนกลาง
อ๋อ
แต่ไทเรณูนี่มิได้แม่นคอยพระธาตุ
จ้ะ
คำว่าคอยพระธาตุนี่คือเขาส่งมาเพื่อที่จะปรนนิบัติพัดวีรักษา
อ๋อ
องค์พระธาตุพนมมันได้สี่ประตู ก็ต้องได้ประตูละสองคน แต่ละบ้านเนี่ยละเวียนกันมา
อ๋อ ถ้าบ้านดอนกลางก็เลยไปอยู่ตรงนั้นบ่
เออ
ถ้าบ้านดอนกลางก็เลยไปอยู่ตรงนั้น
เออ คือเขาเปลี่ยนเวียนกันมา
อ๋อ
เข้าใจบ่ และก็ได้ข้าวได้น้ำได้เพื่อกับปรนนิบัติพัดวีวัดพระธาตุพนม ส่วนเขาลุงม้วนนี่เขาพระราชทาน เจ้าอนุวงศ์พระราชทานนั้นเชื้อสายซุมคำปองนี่นะ มาดิ้นดนตรีในเทศกาลต่างๆ ที่เกี่ยวกับศาสนา ในวันพระวันเจ้า แล้วก็ผู้นั้นผู้นี้มาน่ะ มาประกอบดนตรี
ที่ว่าเป็นวงปี่พาทย์นั่นน่ะนะ
เออ ก็เลย เฮอลุงเขาตระกูลเขาลุงม้วนเนี่ยมาอยู่นี่ พวกคำปองเนี่ยนะ
จ้ะ
มาดิ้นดนตรี
นามสกุลคำปองค่ะ
เออ เขายังดิ้นดนตรี แต่งแหลงแต่งแต่งแต่ละตลอด เอามาแต่เมืองเวียงจันทน์นะ จุ่มนี้ แล้วบัดนี้สมมุติว่าแนวข้อยนี่ ข้อยละสร้างหอแก้วบัดนี้นะ ข้อยเจ้าเมืองนั้นเจ้าเมืองนี้ ข้อยก็ส่งคอยค่าทาสามาเอ็ด ส่งคอยทาสามาเอ็ด
จ้ะ
เพราะว่าคอยค่าตัวนี้มันจะมี มันอยู่หกอย่าง เขาเรียกว่าทาส หรือว่าภาษาไทเฮานี่ ขี้ข้า คอยค่าทาสา หนึ่ง ไอ้ค่าสินไถ่ คือหมายความว่า สินไถ่คือเจ้าเป็นหนี้ข้อย เจ้าไม่ได้ เจ้าเอาตัวมารับใช้ข้อย
อ๋อ
เออ สอง
คือรักษาแทน
เบี้ยเรือนทาส ก็หมายความว่าลูกเจ้าได้ออกมาก็เป็นทาสอีสัตว์คือกัน
อ๋อ
เขาเรียกว่าเบี้ยเรือนทาส
จ้ะ
ต่อไปก็ทาส เพราะว่าเขาเฮือ
จ้ะ
เนี่ยแม่เจ้าได้ทาสนี่ แม่เจ้าปันทาสนะเฮือเจ้า
ค่ะ ก็เลยต่อเนื่องกันมา
เขาเรียกว่าปัน เห็นไหม แล้วก็เพลออีน่ะ พระทาสเชลย ไปรบล่าฆ่าฟัด ไปรบมาก็กวาดต้อนมา ซุมนี้ก็เป็นทาสเชลย เขาเรียกว่าทาสเชลย
ทาสเชลย
เออ ทีนี้ ที่นี้แนวข้อยนี่ยังมาสร้างหอแก้วอันนี้ ข้อยก็เอานายสังมันมา นอกนั้นก็จ้างมา หรือว่าบักเลอละขายโตมา 50 ตางค์ บาทหนึ่ง เสร็จแล้วก็มาเอ็ด เอ็ดแล้วมันแล้วก่อนเลย ค่าโตมันยังมีหมด ก็ขายโต
ขายต่อได้เป็นทาสเขาไป
ไปขายโตให้เขา
ขายต่อให้เขา
ไปขายโตให้เขาเลย เลย 10 บาท 20 บาท และบัดนี้ผู้เลอเป็นไทแล้ว พวกไหนที่เป็นไทแล้วนะ ก็เป็นอิสระ เจ้าเยอะลบหลาวเต้าคืนเมือบ้านเจ้าก็ได้ แต่ส่วนมากมันมาถึง มันได้ลูกได้เมียอยู่ในหั้นเนี่ย บัดนี้คอยพระธาตุรุ่นนั้นน่ะ มันละไหลไปตามลำน้ำก่ำ ไปซื่อน้ำบัง เพราะนั้นนี่พวกนี้
เดี๋ยวผมเอาของอัน
จังนามสกุลว่า ธนกุม ธนจวง ธนอุด ธนดี คือเดียวกับเจ้านี่นะ นางอ้อนี่ก็ธนอ้อเนี่ย ธาตุพนมอ้อ
อ๋อ ที่ว่านามสกุลอันนั้นน่ะวะ อ๋อ
อันนี้
เฉพาะจังมีนามสกุลอันน่ะ ข้อยเห็น
ธนะ
ธนะน่ะ
ธนะหรือทนน่ะคนเนาะ
ทนน่ะ อ๋อ
แนวพวกธนอุดเนี่ยก็พ่อเฒ่าอุด
นี่ก็เห็นนั่นไทบ้าน
เป็นเครื่องหมายวินนั่นคือ
ว่าเป็นค่าโอกาส เป็น
คือเป็นค่าคอยโอกาส บัดนี้ลูกหลานต่างๆ ก็เตะไปแต่งงุ่มแต่งงานไปตามภาคอีสานไป เพราะนั้นเวลาเขามาทุกปีเขาจะต้องมาเสียค่าโห
ก็เลย
แม่น
ต้องมาเสียค่าหัว
ค่านี่ พวกซุมนี้เนี่ยเป็นกะเลิง คำว่ากะเลิงนี่คือค่าผสมลาว มันหามาแต่พุ้นน่ะ มันน่ะเป็นบ้านนั้น บ้านสังเปน นางาม บ้านนาโย บางโซน แล้วก็ซุมนี้น่ะเขาฮ้องกะเลิง
ปีกายนี่กันพี่น้องอันไทลาว พี่น้องไทลาวที่ไปอยู่อันไอ้อเมริกานะ เพิ่นก็โทรมา เสียค่าหัวให้แน่ เพิ่นว่า ไทลาวก็เสียค่าหัว ก็คือแบบไปอยู่
มาเสียหมดทุกคน มาหมด
เขาฝากกันมา
ฝาก แม่น เพื่อความเจริญ
เบิดหมดประเทศลาว
อยู่สุขสบาย
ก็คือเสียค่าหัวเป็นธรรมเนียม
แล้วหลักฐานตัวนี้เนี่ย ของไอ้คุณพ่อมาลินีที่เล่าเฮามาในสมัยอันพวกลงลำมาสำรวจพื้นที่นะ เล่าบันทึกไว้ว่าธาตุพนมเป็นแหล่งค้าทาสที่ใหญ่ที่สุดในบริเวณนี้ คำผมก็เลยคิดออกว่าค้าทาสนี่หมายถึงว่า มันเป็นได้ค้าทาสเป็นโตอยู่แล้ว บัดนี้งานเขาสำเร็จแล้ว แล้วขายต่อนะ เจ้ามาเอ็ดถนนต่อ เขาก็ขายต่อให้เจ้า เป็นในนั้นดอก ทีนี้คำว่าข้าทาสบริวารเนี่ยมาแต่ไส ส่วนมากมันละเป็นส่วนข้า เขามาจับเอาพวกข้าอยู่ป่าสมัยตะกี้เนี่ย เอาไปเบะโขง
อ๋อ พวกโซ่พวกข้า
เป็นกุลีอยู่อยุธยาอยู่นะ ก็เลยเป็นคำว่าข้าตัวนี้ เลยติดปะเป็นข้าทาสบริวาร
อ๋อ
นี่น่ะนะ ความหมายมันนะ
แล้วก็คือว่าเสียค่าหัวจ้ะ
เสียค่าหัวนี่ก็คือเดียวกับมันเขานี่เป็นค้อยพระธาตุ เพราะว่าต่อมาเนี่ยมันเขาเรียกว่าระบบส่วย เจ้ามีไปเจ้าก็จ้างเขาไป หรือว่าเฮือคนที่เขา
จ้ะ
วางเนี่ยก็เฮือเอาไป เป็นนั่นน่ะ ไปรักษาสี่ประตูนี่นะ
จ้ะ
เพื่อไปเพื่อเฮาเพื่ออ้อเพื่อเผิงมันต้องได้สมัย
เพื่อความ ให้อยู่เย็นเป็นสุข
ความหมายของมันนี่ก็คือหมายความว่า เฮาได้ปรนนิบัติพัดวี เฮาได้อุปถัมภ์
ถ้าเฮาอันมีแต่เสียค่าหัวก็มีสบายใจ มีงานธาตุแล้วก็ต้อง
เฮาก็มีสบายเจอ
เฮาต้อง
เฮาก็หมายความว่าเฮาเป็น คล้ายๆ เฮาเป็นพุทธมามกะ ลักษณะเดียว
จ้ะ เพราะว่า เอ๊ะ ว่าเสียค่าหัวนี่มันรู้สึกว่าเป็นคำที่
เอาไปผสมเบอร์หรือยังนี่นะ
กำลังผสมอยู่ นี่กำลังผสม พนักงานกะ
เสียค่าหัวมันจักกับคนคุ้มครองแต่ละปี
เป็นหยังคือว่าเสียค่าหัว เสียค่าหัว เอ๊ะ มันเป็นคำที่
มันเป็นภาษาเก่า
เป็นภาษาเก่า ก็เลยว่า เอ๊ะ มันเป็นคำเป็นตาย้านหรือบ่ เสียค่าหัว เสียค่าหัว
มันเป็นภาษาเก่าที่เขานั่นน่ะ เฉย
เสียค่าหัว
ทำบุญ
และเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนจากคำว่าค่าค้อยพระธาตุมาเป็นค่าโอกาส เป็นภาษาไทย
ค่ะ ก็เห็นก็ว่า ค่าโอกาสพระธาตุพนมร่วมกัน มาพร้อมกัน
คือลูกหลานเฮานี่นะ มาแห่แหนเพ่นกังเพื่อเป็นการชื่นชมยินดี ตราบเลยที่เฮาได้
ปัญหามื้อเปิดแล้วเขาจะมาแห่ เห็นเขาจะมาแห่กลองยาวอ้อมมารวมกัน
มันเป็น พระธาตุพนมนี่เป็นขวัญใจ เป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธในเขต
ในเขตแถวนี้
อุษาคเนย์นี้
ค่ะ
ศรีโคตรบูรณ์นี่นะ
ปัญหาเปิดงานก็เลยต้องพากันมา
อาณาจักรศรีโคตรบูรณ์นี่ก็แต่นี้ไปหาโคราชทางนี้นะ ทางนี้ก็เมืองเลย
ทางนี้ก็ ทางโน้นก็
ทางนี้ก็
เมืองลาว
ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ แม่นหมด สุรินทร์
อันนี้ก็ฝูงท่าคงท่าแขก
เมืองลาว แล้วฮอดแก้วพุ้นละ
คำม่วน ฮอดพุ้น
อันนั้นน่ะคือบริเวณนั้น ศรีโคตรบูรณ์ตะกี้
ค่ะ
บัดนี้ แต่ก่อนเนี่ยมันเป็นสันหนำ มันละเป็นตอน เป็นตอน คือเดียวกับมันเป็นดอนประเดะครับ อันนี้นะ เห็นบ่ บ้านโห บ้านบุงฮี่ บ้านนั้นสามแยกนี่มันก็เป็นคูดินไปนี่ จนถึงธาตุพนม โซนนี้มันก็เป็นบึงเด้ อันบ่อนนั้น บ่อนเขาไอเอเซอยู่ในบ้านน่ะ แถวคลองเลยคลองน้ำไปนะ
เลยไปทาง
มันเป็นหนองเป็นบึงไปจนฮอดปุ๊บ
ลักศิลา
ฮอดบ้านนาบู ไอ้บ้านนั้นโคกกลาง
วัดลักศิลานั่น เฮือนแม่ฮ้างแม่หม้าย แม่ฮ้างแม่หม้าย ผาแดงนางไอเพิ่นเอากินกระฮอกดอนแล้วเพิ่นพากัน
เออ เพิ่นเว้ามา
แล้วแหละ ลงไป
บัดนี้อัน ผมมาสืบเบิ่งอัน เอ็ดเลยจัง ชื่อบ้านเจ้าเนี่ยจังชื่อว่าบ้านหัวโข
จ้ะ
บ้านหัวโขใต้นี่
จ้ะ
เพิ่นก็เลยเว้าว่าแต่กี้ค่อยได้ความเข้าใจว่าคนภูไทเฮานี่อพยพ หลังจากหลบมาแต่เมืองสกลน่ะ เฮามาวัดพระธาตุพนม และแหละอพยพจากธาตุพนมนั่นแหละ ผ่านบ้านหนองกุดเคนมา เข้าใจผิด ที่มันเป็นสันมาแต่บ้านบุงฮี่พู้นน่ะ มันทางนั้นน่ะเป็นบึงเนาะ แต่ก่อนน่ะ มันละเป็นสัน เป็นสันอันนี้ สันนั้น เขาฮ้องว่าสันดอน สันผลือมานี่ จนฮอดสามแยก
ฮอดสามแยก
และแหละ จากสามแยกขึ้นไอ้บ่อนเขาเผาอิฐไอเอซีนี่นะ
จ้ะ
อันพ่อเฒ่า
พ่อเฒ่าถีน
พ่อเฒ่าถีนนี่ มันละห้ามไปนี่แหละไปซื้ออันไอ้หนองห้วยเคน สะพานห้วยเคนเนี่ยเขาเว่าว่าโขสมัยก่อน
เออ
โขโข เพราะนั้นคนภูไทหลบมานี่เขาก็บ้าทางนี้ เสร็จแล้วแหละ อันนี้มันเป็นบ้านหัวโข ยับไปหั้นแล้วเป็นบ้านทาคอย ทาคอยเอ้ยน้องอพยพนำหลังมานะ
เออ
เออ ทาคอย จังมาเฮาสู่เล่าหลง เอามาสู่เล่าหลง มาซื้อโน่นหินทอง เพราะนั้นฝ่ายแม่ญิงอันตระกูลข้อยนี่แหละได้หน้าอยู่แถวอันบ้านโน่นหินทอง บ้านหนองบ่อจันแถวนั้นนะ แม่นหมดบริเวณนั้น
จ้ะ
และหลังจากนั้นมาจะได้อพยพเข้าไปอยู่เรณู อพยพเข้าไปเรณู แล้วจึงได้อพยพมาซื้ออันไอ้บ้านดงมะเอก มาซื้อบ้านเล่า แล้วก็มาซื้อนั้น และบัดนี้อพยพเทื่อที่สองไปกวาดต้อนไทบ้านเหนือมาเนี่ย
จ้ะ
ไทบ้านเหนือ บ้านมหาไช กอแก้ว พวกฝั่งนั้นมา
จ้ะ
พวกนี้จึงได้ไฮ่ได้นาไกลออกไปอีก คำเพิ่นมานำหลังเนี่ย
แล้วกระจาย
ไปเอาอยู่แต่โค้งขี้ บ้านหนองลาด บ้านหนองยางสี ที่จริงเนี่ยมันไม่ใช่บ้านหนองย่างชิ้นเนี่ย มันเป็นบ้านหนองย่างซีน แต่ว่าคนไทยเพิ่นมาเอ็ดถนนหนทางเลย ไปตั้งหมู่บ้านน่ะนะ ว่าเขียนป้ายนะ เพิ่นเข้าใจว่าหนองย่างชิ้น มันไม่ได้ความหมาย
ต้องซี้น
สมัยตะกี้เนี่ยเขายิงกวางยิงเผลออยู่หนองลาด ควายอยู่หนองยางมาเลย มาย่างซี้น
ย่างซี้น
ตะกิน ซี้นวินน่ะนะ อยู่ในบ้านนี่แหละ
ก็เลยเป็นหนองย่างซี้น
เลยกลายเป็นหนองย่างซี้น
เออ
โอ้ มาเบิ่ง โบราณนะ แบบโบราณ
กำลังผสม
กำลังผสม เว้าไปเรื่อยๆ
เว้าไปเรื่อยๆ
ข้องใจไปเรื่อย เว้ามา
เอาแล้วทีนี้พออันแห่อุปคุตขึ้นมาแล้วล่ะ เป็นหยัง แล้วเป็นหยังคือต้องอันเอาไปส่งบัดนี้
เอาต้องส่งแล้ว
เพราะว่า แล้วต้องเอาเป็นวันพระนำบ่
มันต้องแล้วแต่งานเฮานี่ หนึ่งนี่ ตลอดปลอดภัย
จ้ะ คุ้มครองงาน
เออ เดี๋ยว
ส่งวันที่ 13 ค่ะ
เขามีฮากันนะ สมัยข้อยเป็นบ่าว
ต้องเป็นวันพระ
เป็นเด็กน้อย
จะส่งวันพระ
หลังวัดพระธาตุพนมเนี่ย ฮากันตีกันมันละเบิ่งไงวะเนาะ เดี๋ยวนี้แล้วมันมีแต่บัดนี้
ถ้าเอาอุปคุตนั่งคุ้มครองเพิ่นสิบ่ว่ากัน
ให้ดูแล แล้ววันนี้ต้องไปส่ง
หรือบัดแล้ววิแล้วก็ส่ง
เมื่อส่งเพิ่นแล้วเพิ่นก็ไปตามอันนั้นเพิ่นแล้ว
คือเขาได้ความเชื่อว่าพระอุปคุตนี่เป็น สวัสดีครับ ผู้ที่เกิดมาเพื่อเลยได้อิทธิฤทธิ์ในการคุ้มครองป้องกันภัย อุบัติเหตุเพื่อต่างๆเนี่ย เพื่อจะเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ด้านนี้นะ
จ้ะ อันนี้ก็
เพิ่นอยู่ตามแม่น้ำ
เออ
ประเพณีนะ ประเพณีนะ
บ้านใดก็ต้อง
เอ็ด แน่ๆ เดี๋ยวก็บุญพระเวสบ้านข้อยนี่ บุญพระเวสนี่มันเอาร่วมกันกับบั้งไฟสมัยก่อนนี่
ค่ะ
บั้งไฟยังน้อยนะ ตี 4 ตี 5 ก็ตีกลอง ไปเอาน้ำสร้างน่ะ สี่สร้างสี่เจ คู่บ้านนี่ แล้วแหละเอามาโฮมกันอยู่ในหลังปุกศาลาน้อยเว้นละ เอาตั้งไว้หั้น เออ แล้วก็เอาดอกไม้ดอกไม้ไปส่ง
เออ
บัดมื้อสุดท้ายก็เอาไปส่งแล้วก็เผาพราหมณ์ <laughs> สมัย
สมัยตะกี้ต้องเผาพราหมณ์นำเนาะ บุญตาพราหมณ์พร้อม
ตาพราหมณ์ตายพุงแตะ ปีเลือพุงแตะแล้วก็ โอ้
เดี๋ยวนี้คือบ่มีเนาะ ยังเห็นอยู่บ่ บุญตาพราหมณ์ได้อยู่ได้เนาะ
ได้ เห็น
ตาพราหมณ์กินหลายพุงแตะ
โอ้ย บ่เคยกินเด้ บ่เห็นหลาย อาหารหลาย กินเอา กินเอา
จนพุงแตก
ท้องแตก
ตามประวัติ วันนี้ปีเลือท้องแตะแล้วก็ หมายความว่าข้าวน้ำอุดมสมบูรณ์ปีนั้น
อ๋อ
ความหมายมัน ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเอ็ด
เนาะ
เสียมเรียบ เสียมเรียบ
เขาก็แห่แบบนี้คือกัน อุปคุต ประเพณีของคือกัน แล้วแหละ ผสมสีแล้วแหละ นั่งฟังอันที่มาจนอันผสมสีแล้วแล้ว ขอบคุณอาจารย์หลายๆ จ้ะ
ครับ
อันนี้มื้อนี้ฟังอาจารย์ชัยบดินทร์ สาลีพันธ์นะคะ เพิ่นเว้าประวัติเพื่อฟัง
โอ้ย เจ้าจะได้จะไปอัดเดิมไม่ดื้อ
เออ จ้ะ จ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า